สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ในโลกของมังกรไวเวอร์ในคลิปที่ หก กันต่อนะคะ ก็วันนี้เรากะว่าจะออกไปตามจับปลากัดมาเลี้ยงกันนะคะ แล้วก็ออกไปตามหามังกรตัวต่อไปกันต่อด้วยนะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยจ้า เฮ้อมังกรสายพันธุ์ใหม่ใส่หมวกหัวเขียวๆเลยค่ะ
อ่ะพี่เคนไม่ใช่มังกรนะ
โอเค พี่เคนวันนี้เขาจะพาพี่เคนไปตามจับปลากัดมาเลี้ยงกันด้วยนะ
<laughs> อ่าว้าวพี่เคนชอบปลากัด
ชอบบอกไม่เคยเห็นพี่เคนเลี้ยงสักทีอ่ะ
อุ้ยก็มันเลี้ยงตัวเดียวไงพี่เคนชอบเลี้ยงเยอะ
<laughs> อุ๊ยพี่เคนเจ้ามังกรขี้ขโมยตัวน้อยของเราอ่ะ มันงีบไปนะ ตอนกลางคืนอ่ะ มันนอน
ๆเฮ้ยดูดินอนอ้าปากหวอดูฟันนี่โอ้โหเขี้ยวงงเลยอ่ะ
เฮ้ย มันนอนกลนด้วยอ่ะ
โอ้ยเหมือนอ้อมเลยอ่ะ
<laughs> นอนกลนอึดฉึเลยอ่ะ
<laughs> ไปไปเบาๆนะเดี๋ยวเขาตื่น
โอเคตอนนี้ก็เด็กๆก็หลับกันหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นตอนกลางคืนนะคะ
โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็นั่งหลับ
นั่งหลับก็ได้เหรอ
<laughs> สับพงกเลยนะ มา เราก็นอนกันบ้างดี
ไปหลับกันดีกว่าฮ่าปิดคลิป
ยัง <laughs> เพิ่งมาเอง
ว้าวแสงแดดอุ้ยสว่างดีจุง
เฮ้ย แดดแรงเนาะเอาล่ะเด็กๆตื่นกันหมดแล้ว
อ้าวตื่นกันแล้วเหรอ โอ้ดูดิเด็กๆตื่นกันแต่เช้าเลย
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ปลาเนาะ ที่พี่เคนทำไว้นะคะ เออพี่เคนมันใหญ่ไปเปล่า ปลากัดเขาให้เลี้ยงแค่ตัวเดียวนะ
ฮ่าใหญ่ไว้ก่อนนี่เหลือดีว่าขาด
เฮ้ย เอ้ย เขาว่าไว้เลี้ยงปลาทะเลดีเปล่า
เอ้ยไม่เป็นไรปลากัดนี่แหละน่ารักดีแล้วก็หลังบ้านยังมีตู้เล็กๆอีกนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป เรามาดูมังกรน้ำของเรากันดีกว่าค่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยพี่ปลากัดเหรอ
ไม่ใช่ มังกรน้ำที่เราจับได้เมื่อคลิปที่แล้วไง
โอ้ว้าวดูดิปีกเขาสวยสวย
ลายสวยมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยน่ารักจุง
เขาชอบมากเลยมังกรน้ำเนี่ย เอ้ยเสียดายนะไม่เจอแต่สีขาวตัวสีขาวนะคะ มังกรน้ำเนี่ยมันหายากมากๆเลยค่ะ
อ่า
แทบจะไม่ spawn เลยเนาะ
วันหลังถ้าเจอเดี๋ยวหามาเป็นเพื่อนกันเนาะ
เฮ้ยไม่มีทางได้เจอง่ายๆพี่เคน โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยเนาะ
ไปไปหาปลากัดกันดีกว่า
ก่อนอื่นต้องไปจับปลากัดกันก่อนเนาะ เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแขกมา
แม่มดคิ้วหนาชนะ คิ้วหนาเป็นชินจังเลย
<laughs> มาจากไหนเนี่ย
โอ้พี่เคน มัน drop ของดีพี่เคน glowstone
ว้าวสุดยอด
เอ้ยพอดีเลยเราอยากได้หมวกพอดีเลยอ่ะ
โอ้ยนึกว่าต้องไปนรกเนาะไม่ต้องไปแล้ว
เอ้ยยังไงก็ต้องไป <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงวันนี้ยังไม่ไป
ใช่แล้วมามาทำหมวกกันดีกว่า
เดี๋ยวเราก็จะลอง craft หมวกที่เป็นหมวก mending เลยนะคะ เอาไว้สำหรับไปขุดเหมืองเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยคงทนสักเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่ามันจะทำให้เราขุดเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เวลาขุดเนี่ย มันก็จะแบบว่ามี night vision ขึ้นให้แบบว่าโดยชั่วคราวนะคะ เอาล่ะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองใส่กันดูดีกว่าเนาะ
ว้าวเจ็บแมว
เอาเลยพี่เคนมา เฮ้ย หมวกมันเหมือนหมวกแบบว่า หมวกแบบว่าจะไปไซต์ก่อสร้างเลยอะ
โอ้โหอ้อมอ้อมจะไปก่อสร้างตึกอะเนี่ย มีไฟด้วย
ยังยังเดี๋ยวทำตึกเขาถล่ม สร้างไม่เป็น
โอ้ยเท่จุง ไปทางกันได้ไม่ต้องไปจับปลากันแล้ว
ก่อนอื่นนะนี่เลยมันอยู่หลังบ้านเราเองค่ะในป่าสวอมนะคะนี่ให้เราปลากัดค่ะ
โอ้ว้าวเต็มเลย
อ๋อพี่เคนสวยมากเลยอะมีตั้งหลายสีนะ
เนาะอุ้ยจับตัวไหนดีอะอ้อม
มันเหมือนปลาเงินปลาทองเนาะแต่ว่าจริงๆมันคือปลากัดนะ
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยวเด็กๆเขากัดกันนะอ้อมรีบจับเร็ว
เฮ้ยในธรรมชาติมันไม่กัดนะแต่พอจับไปเลี้ยงมันกัดกัน <laughs> ใช่แล้วก็วิธีจับเนี่ยต้องเอาถังน้ำมาจับมันได้จับได้ถังละหนึ่งตัวนะ
เอาเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
มีถังน้ำมาปะ
อันนี้เอาไปเอาถังไปเยอะๆเลย
อ๋อดีมากพี่เคนเตรียมของไว้แล้ว <laughs> โอเคเราก็จะเริ่มจับปลากัดกันเลยดีกว่าเนาะ
เอาสีไหนดีอะ
เราต้องเอาสีแบบว่าลายเยอะๆตัวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยลายเนี้ยโอเคได้มาหนึ่งตัวละ
อือหือนี่มันกระชอนเหล็กหรือไงเนี่ย
เฮ้ยระวังนะมันมีแซลมอนด้วย <laughs> อ๋อมันมีแบบว่าพวกตะไคร่น้ำมีมอสด้วยเนาะ
ไม่เอาแซลมอนกลับบ้านนะอ้อม
เราสามารถแบบว่าไปปลูกเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวกลายเป็นซาซิมินะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆพี่เคนโอเคแล้วก็ตัวไหนดีล่ะ
อุ้ยสีทอง
เอ้ยนี่ก็สวยนะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยทองลายขีดดำก็สวยสีเหลืองๆเนี่ย
เอาเลยเอาให้หมดเลย
เอ้ยน่ารักอ่ะตัวนี้ก็สีเหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ
แต่ถ้าพี่เคยเห็นบ่อยๆอ่ะไอตัวสีแดงหางน้ำเงินเนี่ยเห็นบ่อยมากเลยของจริงอะนะ
อ๋อแสดงว่ามันสวยสุดใช่ปะ
ใช่แล้วมันจะหางพลิ้วๆหน่อย
เอ้ยตัวสีขาวหางแดงก็มี
ว้าว
เอ้ยพี่เคนแยกย้ายกันจับนะ
ได้เลยพี่เคนก็จับมาบ้างแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บพวกต้นมอสกันดีกว่าเนาะเฮ้ยดูดิมันเป็นแบบว่าพวกมอสบอลอะ
เอ้ยนี่มันมานิโมชัดๆเลยอ้อม
หรอมันคือมานิโมะหรอ
<laughs> น่ารักจุง
น่ารักเนาะเดี๋ยวเอาไปตกแต่งตู้ปลากันดีกว่านะแล้วก็เจ้าปลากัดนะคะเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงได้แค่ตู้ละหนึ่งตัวเท่านั้นนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะน้องจะกัดกันค่ะ
แล้วก็สาหร่ายทะเลด้วย
อ๋อใช่ใช่พี่เคนเก็บมาด้วยเดี๋ยวเขาแบบว่าจับปลาจับอย่างอื่นต่อนะพี่เคน
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วนี่แล้วก็ที่สำคัญนะอ้อมอันนี้เลยอาหารของน้องปลากัดนี่ต้องเอากรรไกรตัดใบไม้มาด้วยนะเดี๋ยวพี่เคนจะไปปรุงอาหารให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่อาหารพี่เคนมันคือยาฮิวเลือดให้ปลากัด
<laughs> นั่นแหละคล้ายๆกัน ไปกลับบ้านกันดีกว่ายะฮ
โอูเคค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ตื่นเต้นจุงเบยซื้อเครื่องออกซิเจนยังเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ต้องใช้ปลากัดมันถึกอึดทนโอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของเราละ
โอ้ยมืดพอดีเลยอ้อมเร็วเข้าเร็วเข้า
เราลองมาปล่อยในห้องนี้โดยชั่วคราวกันดีกว่านะอ๋อจริงๆแล้วว่าอยากได้แบบว่าตู้เนี้ยไว้เลี้ยงปลาทะเลนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปทะเลเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะวางเจ้าตะไคร่น้ำบอลงไปนะคะ
โอ้โหมานิโมะก้อนเบลิ่มเลย
เฮ้ยทำไมมันนีโมก้อนใหญ่จุง
นี่มันอายุเป็นร้อยปีแล้วปะเนี่ย
เฮ้ยเอาลองปล่อยปลากัดดูนะ
โอ้โหว้าวมาแล้วตัวแรก
เฮ้ยสวยดีอะสีน้ำเงินล้วนน่ะ
อุ้ยสวยจุง
ถ้าเกิดเลี้ยงปลาทะเลจะสวยปะโอ้เขาบอกว่าไม่เหงานะปลากัดมันอยู่ตัวเดียว
เหงาไหมเนี่ยตัวเบลิ่มเลยอ่ะ โอ้ยมันใหญ่ไปไหมเนี่ยอ้อม
มันเป็นพวกแบบว่าปีกวิเวกอะ
บอกแล้วว่าให้ทำตัวเล็กๆ
แบบว่ารักสันโดษอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องอยู่แค่ตู้นี้ตู้เดียวไปก่อนชั่วคราวนะคะ
ไปไปตู้หลังบ้านกันดีกว่าเนาะ
และนี่ก็คือตู้กระจกหลังบ้านค่ะที่เราเตรียมไว้เลี้ยงปลากัดแล้วตู้ละตัวนะคะ
ใช่แล้ว
โอเคเราจะค่อยๆปล่อยเนาะแล้วก็นี่จะเป็นตู้ใหญ่สุดนะคะเพราะว่าเราต้องการปลูกตะไคร่น้ำค่ะแล้วก็วางสาหร่ายทะเลกันด้วยนะ
อันนี้ไปเลย
โอเคค่ะมาลองปล่อยตู้นี้กันดูเนาะฟึบนี่เฮ้ยสวยอะน้ำใสดีเนาะ
อือหือกระจกยี่ห้ออะไรเนี่ยมันหนาปึกขนาดนี้
เอ้ยกระจกบล็อกไมครับนี่แหละ
<laughs> อุ้ยตัวนี้ก็สวยโอ้ตัวนั้นก็น่ารักเนาะ
เอ้ย แบบว่าอย่างหนามันดีนะพี่เคน
ทำไมยังไม่แตกเหรอ
ไม่แตกง่ายอะ
โอ้โหอันนี้ก็หนาเกิน
โอเคแล้วก็ตู้นี้นะคะตัวเดียวเหมือนกันแต่ว่าเราจะปลูกพวกตะไคร่น้ำลงไปนะคะแล้วก็สาหร่ายทะเลเนาะ
โหนี่ วีไอพีเลยไงเนี่ยตู้ใหญ่ตู้ใหญ่
เอ้ยอยากลองดูไงว่าถ้าปลูกแบบว่าเป็นแบบว่าตู้ขนาดกลางแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราปลูกสาหร่ายทะเลลงไปเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะเอานี้ดีกว่านะฟืบนี่หาทางน้องจะชอบปะเนี่ย
ว้าวตู้นี้สวยสุดเลยอะสุดยอดเหมือนตู้ปลาจริงๆเลย
เฮ้ยน่ารักดีดูนี่ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
<laughs> เนาะโอ้ดูดิเขาไปมองเพื่อนใหญ่เลยอะสงสัยอยากไปกัดกันนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งไฟกันนะอยู่กันดีๆนะโอเคค่ะตอนนี้นะคะปลากัดของเราเนี่ยก็มีตู้ส่วนตัวกันแล้วเนาะ
เขาจะไฟกันแล้ว โอ้ยพี่เคนชอบตัวสีทองสุดเลยอะ
เฮ้ยเขาชอบตัวสีแดงเขาว่ามันแปลกดีนะพี่เคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวทำยาให้กับเจ้าปลากัดของเรากันดีกว่าเนาะ
แล้วก็นี่เลยเอาสมุนไพรไปด้วย
เราต้องใช้พวกพุ่มไม้นะคะเอามาเผาแบบนี้ค่ะก็จะเป็น oak leaf นะคะพอเราเอามาเผานะคะเราจะได้เศษไม้ที่แห้งแล้วนะคะแบบนี้เนาะก็จะเป็น dry leaf นะคะโอเคได้มาแล้วค่ะสองชิ้นก็พอเนาะแล้วก็ต้องเอาไป craft กับขวดน้ำค่ะแบบนี้นะคะเราจะได้ออกมาเป็นยา black water ค่ะเจ้าตัวยา black water เนี่ยก็จะเป็นยาฮิวเลือดให้ปลากัดของเรานะคะ
โอ้โหนี่มันน้ำอมฤตเลยไงเนี่ยอ้อมดำเชียว
สียังกับช็อกโกแลตน่ะ ถ้าเราปล่อยสองตัวในตู้เดียวกันนะคะเขาก็จะกัดกันค่ะ
ผมไม่นะเดี๋ยวก่อนหยุด
ลองดูลองดู
อ้า
เอ้ยมันกัดกันแล้วเห็นปะ
โอ้ยแย่เราอ้อมจับมาเร็วจับมาเร็วโปเกบอลอยู่ไหน
ต้องรีบจับกลับไปทางน้ำไม่ใช่โปเกบอล
<laughs> จับเร็วจับเร็ว
โอเคโอเค น้องไม่นิ่งน้องไม่นิ่งใจต้องนิ่ง
อ่าเรียบร้อย
โอเคแล้วก็ให้ยาฮิวเลือดค่ะแบบนี้นะฟืบนี่
โอ้หัวใจขึ้นเลยเหรอ
มันก็จะมีหัวใจขึ้นมานะคะ
โอ้ยน่ารักจุง
เลือดก็จะเต็มเนาะโอเคเลือดเต็มแล้วจะประกาศน้อยอยู่ดีนะตัวเดียวก็พอเนาะ
ไปเราได้เจ้าถิ่นคนใหม่ละ <laughs> โอ้ดูสิน่ารักจัง
เฮ้ยพี่เคมันอยู่ตัวเดียวมันจะไม่เหงาใช่ปะ
ไม่เอาหรอกหน้าเดี๋ยวเราหาเพื่อนมาอยู่ใกล้
ไม่มีหยังกุนโกเลม โอ้โหตัวแตกรายงานเลยแล้วเอาเหล็กแท่งมาซ่อมมาหลังนะโอเคค่ะเราก็ได้มาสำรวจเมืองหลังบ้านของเราค่ะมันจะมีรางรถไฟเก่าอยู่แถวนี้นะคะอยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะ
ว้าวแจ่มจุง
วันนี้แหละเราจะได้ลงกันแล้วเพราะว่าเราจะไปตามหามังกรตัวใหม่ของเราค่ะ
ญาติรอเยอะมากเลยเอ้า <laughs> ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิโหสบายมาก
เอ้ยแล้วมังกรอะไรมาอยู่ในถ้ำมาเนี่ยอ้อมมันอยู่ได้เหรอถ้ำเล็กนิดเดียวเองอะ
ใช่มันเป็นมังกรเหรียญทอง
ฮะเป็นยังไงเนี่ยอุ้ยแปลกจุง
ขอบอกว่าน้องตัวเล็กน่ารักพกพาได้นะ
ฮะ ใส่แบบกระเป๋าเลยเหรอ
แล้วน้องก็มีประโยชน์มากๆเลยอ่ะเพราะว่าน้องอ่ะทำการค้าขายให้เราได้ แบบว่าเอาน้องเนี่ยเอาเข้าไปแลกให้พ่อค้าเล่ได้นะคะเราก็จะได้ล่าแร่ๆมาเนาะ
โอ้ว้าว โอ้สุดยอดนี่ต้องจับไปเยอะๆแล้ว
แต่ว่า น้องค่อนข้างจะอยู่แบบว่าลึกหน่อยเนาะแล้วก็อยู่ในแค่เมืองรางรถไฟเท่านั้นนะคะ
โอ้ดูดิเหล็กเต็มเลยเดี๋ยวพี่เคนตอกไปด้วย
โอเควันนี้เราก็จะเก็บแร่เหล็กกลับไปด้วยนะอ๋อดูดิเพียบเลยอ่ะ monster อ่ะ
อือหือเยอะเกินไปไหมเนี่ย
ให้พี่เคนระวังระวัง
<laughs> นี่เลยนี่
โหมืดมากเลยพี่เคนเดี๋ยวเราปักทอเป็นทางเดินกันดีกว่านะ
นะไปเรื่อยๆเลย
อย่าลืมเก็บแร่เหล็กให้เราด้วยนะ
ได้เลยได้เลยเป็นยังไงบ้างอะหลงยังอะ
เฮ้ยไม่หลงทางดิมันก็เดินไปตามรางรถไฟนั่นแหละ
โอ้ยหลงอยู่แล้วระดับอ้อมอะ
โอเคเรามาแบบว่าทะลุตรงนี้กันเลยดีกว่าเนาะ
<laughs> ไปด้วยไปด้วยรอด้วยดี
เฮ้ย
อ้าซอมบี้
ซอมบี้ติดใยแมงมุม
โอ้ยยังรีบไปแล้วอ้อมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ระวังระวังระวัง
ไอตัวเด็กมาด้วยนี่นะนี่นะนี่นะ
อุ้ยมีซอมบี้เด็กด้วย <laughs> โอเคพี่เคนเดี๋ยวตรงนี้เขาเคลียร์ให้
ยังไม่โอเคเลย
เอาล่ะตรงนี้เคลียร์แล้วปักทอสก่อนนะ
เป็นไงบ้างเจอเปล่า
อ่าพี่เคนอย่าลืมเก็บใยแมงมุมกลับไปด้วยนะอุ้ยเจอแล้วเจอหนึ่งกล่อง
ฮะนึกว่าเจอมังกรน่ะ
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว coin dragon
อ่ะอยู่ในกล่องเหรอ
ใช่มันอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องเท่านั้น
แปลกจุ้งมังกรอะไรอยู่ในกล่อง
เราปล่อยได้ด้วยนะแต่ว่าเรายังไม่ปล่อยนะเดี๋ยวน้องบินหนี เราต้องแบบว่าไปปล่อยที่บ้าน
อ๋อ โอ้ยดูนั่นใครอ่ะมือคุณคุณนะ
Enderman
shake hand เขาหน่อยไหม
ไม่ <laughs> เป็นไรเกรงใจเออเอาวะพี่เคน
โอ้ยนั่นไงอ้อมไปทางนู้นไปทางนู้นมีทางไปด้วย
อ๋อลองไปดูนะเดี๋ยวตอนนี้ต้องอุดลาวาก่อนอ๋ออันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นว่าหนาวไม่ใช่เหรออ้อมไม่ลงไปว่ายเล่นเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เคนเขามีเสื้อกันหนาว
<laughs>
<laughs> อุ๊ยเจออีกกล่องนึงแล้วพี่เคนอ๋อมันมี lapis โอ้เมล็ดฟักทองเราเก็บกลับไปด้วยเนาะเราก็ได้
ยาฮู
coin dragon นะคะเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ว้าวสุดยอด
โอเคเราเตรียมไปปล่อยน้องกันที่บ้านนะ
เอาอีกหน่อยดีไหมไหนๆมาแล้วอ่ะนี่นี่อุ้ยมีเหล็กด้วย
อืมมันจะมีอีกเหรอ
เฮ้ยไม่แน่นะที่ dungeon เนี้ยมันอีกตั้งไกลแน่อาจจะมีอีกก็ได้
เราลองสุ่มไปดูเนาะโอ้เหล็กยังเยอะพี่เคน
เอาเลยเหมาเลยเหมาเลย
เก็บเหล็กไปด้วยดีกว่านะ
โอ้ยดูฝั่งนู้นมีที่ทะลุไปด้วยอ่ะ
เอ้ยลองไปดูลองไปดู
หาลักกี้
ยังยังยังไม่ lucky เลยโอ้ระวังระวังนะ monster มันเยอะแถวเนี้ยมันมืดมากเลย
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยอ้อมบุกเลยบุกเลยไฟเลย
อ๋อไหนเกิดจากความมืดใช่เปล่า
โอ้โหอ้อมทางนู้นเสียงเต็มเลย
ไหนไหนอ๋อแมงมุมอ๋อนี่ไงกรง spawn แมงมุมต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ
อ้าเยอะกันไปไหมเนี่ย
โอ้ตรงนี้มันใหญ่มากเลยพี่เคน
เดี๋ยวถอยกันไหม
เดี๋ยวกำลังมีหลายตัวพี่เคนมาช่วยเขาหน่อยเร็ว
ไหวเหรอมาแล้วมาแล้วอืม
มาช่วยเขาบุกไปแล้ว
เป็นไงเป็นกันนี่นะนี่เลย
เอาเดี๋ยวไอ้กลัวทำไมมีชุดเกราะแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเลือดมันลดซวบๆอยู่นะ
เอ้ยระวัง creeper ระวัง creeper
ว้า creeper มา
เดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วย
เอาเลยจัดเลยจัดเลยเดี๋ยวอีฟแฮป
โอ้แถวนี้ไม่หมดเลยแถวนี้เยอะมากเลยขอบอก
ปักทอสก่อนโอ้ยเดี๋ยวมันเกิดเรื่อยๆนะ
ระวังข้างหลังพี่เคมีตัวข้างหลังด้วยนะ
เอาเลยเอาเลยจะตายยัง
ยังเอ้ยเลือดยังเหลืออีกเยอะ
โอ้นึกว่าอ้อมจะตายอ่ะ ชี้
<laughs> ยังไม่ตายง่ายๆหรอกนะไม่งั้นก็ไป Nether มาดิ
แช่งให้ตายต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงแล้วเข้าจัดการมันก่อน
เย้ยาฮูทำเป็นของเราแล้ว
ยังมันยังเกิดได้เรื่อยๆ
เฮ้ยดูข้างบนนี่ข้างบนมีอีก layer นึงเนี่ยระวังนะอ้อมโอ้ยรีบไปดีกว่า
พี่เคนเขาว่ารีบไปกันเถอะอยู่นานไม่ปลอดภัยพี่เคน
ชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ย
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างนี่พี่เคน
ฮะไหนดูดีข้างล่างมีอะไรอ่ะ
เอ้ยระวังระวังแมงมุมเพิ่มอุ้ยแมงมุมเพียบเลยพี่เคนกรง spawn มันอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ข้างล่างมีรางรถไฟเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจมันต้องลองลงไปดูอ่ะโอเคเราจะลองลงไปข้างล่างกันต่อเนาะมืดนิดนึงนะเอิมตอนนั้นเป็นลาวาใช่ปะเรายังไม่ไปนะโอ
ทางนี้นะทางนี้
้ เฮ้ยพี่เคนเราเจออีกกล่องหนึ่งแล้ว
ว้าวยาฮู
โอเคค่อยๆปักท็อตไป
อุ้ยไม่ใช่แค่กล่องเดียวนะอ้อมดูข้างในดีๆดิมีสองอันด้วย
เฮ้ย ใช่พี่เคนมีสองกล่องด้วยล่ะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยเก็บแมวเก็บมาเลยดีกว่าโอ้มีแอปเปิลทองด้วยโอ้มีเมล็ดแตงโมด้วยพี่เคน
โอ้คุ้มมะเนี่ย
บีทรูทก็มี
โอเคเลยเราจะมีของดีๆกินแล้ว
โอเควันหลังให้เก็บไปปลูกเนาะเอาล่ะเก็บกล่องกับรถรางไปด้วย <laughs> แล้วก็อีกกล่องนึงโอ้มันมีอีกเหรียญนึงพี่เคน
อือหือรวมไปได้มากี่ตัวเนี่ย
ได้มาทั้งหมดก็สี่เหรียญพอดีเลยอ่ะ
ฮะสุดยอด
อ่ะปิกบ้านกันดีกว่า
ไปพอแล้วมั้ง <laughs> วันหลังค่อยมาหาต่อเนาะน่าจะมีอีกนะในนี้
<laughs> อ๋อมันลึกมากเลยนะพี่เคนยิ่งเดินยิ่งลึกอะเนี่ย
น่าดิเดี๋ยวกลับไม่ถูกนะ <laughs> เริ่มเสียว
เฮ้ยเขาว่าไป Nether กันดีกว่าไปหาแร่เพิ่มอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าเนาะ
ฮะถึงแล้วทางออกไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฮ่าสบายมากเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันอยู่หลังบ้านเราเองอยู่ตรงหมู่บ้านชาวบ้านของเราเองเนาะ
เนาะ วันหลังหาทางทางลัดมาดีกว่า
อ๋อเขากล่าวว่าจะทำรางรถไฟอ่ะจะได้ไม่ต้องเดินมาไง
ไปเลยไปเลยเย้ นี่อ้อมเอาไปขายให้คุณพ่อค้าดีมากวันก่อนนะพี่เคนเจอพ่อค้าขายของดีๆด้วยนะแล้วพี่เคนก็จับไว้ในห้องลับด้วย safe house
อ่าฮะนี่มันคุกส่วนตัวหรือยังไงเนี่ย
<laughs> นี่ไงหลังนี้หลังนี้นี่ประตู
<laughs>
rainbow ด้วย
อ๋อที่มีสัญลักษณ์ประตูเรนโบว์ใช่ปะ
ใช่แล้วนี่เลยขังเดียว
ไหนดูดิ <laughs> อันนี้ขังเดี่ยวใช่ปะเนี่ย
<laughs> ก็เดี๋ยวเขาหายดินี่คนนี้หายากมากเลยนะเผอิญไปเจอโชคดีมากเลย
<laughs> อ๋อคนนี้เขารับซื้อ coin dragon เอามาแลกเป็นพวกจีโอสีม่วงได้ซึ่งจีโอสีม่วงเนี่ยหายากมากเลยนะคะต้องไปหาในโลกมังกรเท่านั้นโอเคเราสามารถแลกมาได้สามเหรียญค่ะ
ว้าวสุดยอด
อ๋อคุ้มมากๆเลยพี่เคน
เดี๋ยวรอเขารีนะวันหลังเรามาขายใหม่
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็เหลือแค่สามเหรียญกันเนาะเรากลับบ้านกันดีกว่าพี่เคนก่อนที่มันจะค่ำกันนะ
เราไปลองปล่อยน้องมังกรกันดีกว่าอยากรู้จังเลยหน้าตายังไงนะเนี่ย
เป็นมังกรที่จับง่ายสุดแล้วอ่ะ
เนาะไม่ต้องทำอะไรเลยอะแค่หากล่องเองเนาะ
<laughs> ใช่แต่ว่ามังกรตัวอื่นมันไม่ได้อยู่ในกล่องไง
<laughs> ดีแล้วพักผ่อนมั่ง
เราจะปล่อยไว้ในกรงนี้ดีปะ
อ่ากล่องนี้เลยเหรอนี่เลย
ใช่กรงกระจกนี้ล่ะ
เอาเลยเอาเลย
แต่เราต้องทำที่ผูกก่อนเนาะกลัวน้องบินหนีนะ
เอ้ยไม่งั้นนะน้องบินทะลุกระจกอะหายไปเลยเนี่ย
<laughs> โอเคเขาจะปล่อยแล้วนะเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ว้าว นี่ผูกเชือกด้วยน่ารักจุงดูดิเหรียญเบิ่มเริ่มเลย
แอปเบล ขอบอกว่าแอปเบล
เฮ้ยเป็นมังกรที่งกมากเลยเนี่ยต้องถือเงินไปด้วย
มันชื่อคอยดากอน
<laughs> ดูดิเหรียญตัวใหญ่กว่าตัวอีกอะ
เอ้ยเสียงน้องน่ารักมากเลยได้ยินเสียงร้องน้องเปล่า
ซอยปีกทีเลยดูดิบินไม่ขึ้นแล้ว
ถือเหรียญด้วยนะ
หนักเหรียญ
ถ้าเกิดเราฆ่าเจ้าคอยดากอนตายนะคะ มันก็จะ drop แค่เศษทองให้เราเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะเลี้ยงไว้แค่สองตัวนะคะ
เนอะน่ารักดีออกอ่ะเลี้ยงไว้นะอย่าไปฆ่ามันเลย
เราสามารถเก็บเอาไปแลกกันต่อได้ด้วยนะ แต่ว่าเราจะยังไม่เก็บไปแลกนะคะ เพราะว่าเรายังเหลืออีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็เจ้าจีโอสีม่วงนี่นะคะ เจ้าแร่ตัวสีม่วงนี่แหละ เป็นแร่แร่นะคะ เราสามารถนำมา craft เป็นชุดเกราะหรืออาวุธก็ได้เนาะ เราลอง craft เป็นดาบนะคะ ก็จะมีพลังโจมตีประมาณเก้า attack ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ craft นะคะ เราจะขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
อุ้ยมันสวยจังเลยม่วงม่วง
คล้ายๆกับแร่คริสตัลสีม่วงเลยอ่ะ นี่เขาบอกว่าสีเหมือนมันม่วงเลยนะ <laughs> ก็โอเคค่ะ เราก็เล่น Minecraft ในโลกของมังกรไวเวอร์ในคลิปที่หกไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบมังกรแล้วก็ปลากัดแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย